นี่ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วเราจะกินข้าว
ว้าว
โอ้ทุกคนดูทะเลสิ มีเรือออกมาวิ่งเต็มเลยอ่ะ
ปลาหมึกทอดเหรอ
ทั้งเรือทั้งเจ็ตสกีนะที่ป๋าเห็นเนี่ย
ปลาหมึกทอด
ใช่ชอบไฟสีเขียว
นู่นนู่นนู่นส่วนกลาง
เดี๋ยววันไหนเราจะไปขึ้นเรือที่เกาะล้านแล้วเราก็จะไป ขึ้นเรือตรงท่าเรือแล้วก็จะไปเกาะล้านไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนไปเล่นสวนน้ำเดี๋ยวหาเพื่อนไปก่อน นี่ตรงนู้นก็จะเป็น Terminal 21 เห็นเครื่องบินนั้นไหม
แกน สวนน้ำของแกน
ด้านบนก็จะเป็น Grande Centre Point เราเคยไปพักมา2 ครั้งที่นู่น ตอนนี้เราก็มากินข้าวชั้น32นะครับ โอ้บรรยากาศยามค่ำคืน อาหารมาแล้วครับเขาบอกว่าเป็นออเดิร์ฟ แต่ยังมีอีกยังไม่หมด ออเดิร์ฟ4อย่างแล้วก็อาหารหลักอีก6
กินเป็น10อ่ะ10 กว่าอย่างเลย
ไก่ทอดอัลมอนด์คอหมูย่างป้าสงสัยมากเลยอะกุ้งเนี่ยทำไมใส่จานมาเย็นเจี๊ยบเลยอะคอหมูย่างคอหมูย่าง
ให้บีมก่อน
ป๊าป๊ากินอันนี้หน่อย
บีมกินดิบีมกินดิ
ไม่
บีมกิน
ใครจะกินอะลูกอะไรอะลูก
น้องๆป้าจะบอกเลยให้ เกิดมาในชีวิตเนี่ยกินหรูที่สุดแล้ว น้ำอะไรครับแม่บีที่น้องบีมกินอะไรอันนี้ของป้าป้ายังไม่ได้กินเลย
เขาเรียกว่าอะไรจำได้
คล้ายๆองุ่นใช่ปะ อาหารของเรามาอีกแล้วครับแม่บี
แม่ต้องน้ำหนักขึ้นแน่ๆเลย
โอ้โห นี่เป็นแซลมอนนี่เป็นกั้งกระดาน อร่อยทุกอย่างเลยครับผม แซลมอนไม่อ้วนป่าไม่อ้วน
เส้น
กินไป ตอนนี้ของหวานออกแล้วครับ ไม่ต้องถามชื่อเมนูนะจำไม่ได้
นี่ไงอ่านดู
แต่รู้ว่ากินได้ทุกอย่างครับอันนี้ข้างบนเป็นสายไหมก้านต้นไม้เป็นช็อกโกแลต นี่ก็เป็นขนมเค้กอ่ะกิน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  ว้าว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 เด็กอยากกินครับเด็กอยากกินเด็กอยากกิน อ้าวไหนบอกว่ารสชาติกินแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ละลายในปากเลยครับ
ไม่แบ่งให้แม่กิน
ต้นไม้
ต้นลุดต้นไม้ลุด นี่ของหวานเราได้มา3อย่าง อันนี้เป็นไมโลผงนะครับ ป๊าบ รสชาติอร่อยอร่อย อ๋อผงหก โอ้เมื่อกี้ป๊าไปเข้าห้องน้ำมาน้องบีมกินต้นไม้ไปแล้ว